อืมโอ้เพิ่นเอาอันนี้งุ้มไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแสดงว่าเพิ่นเทแล้วตัวนี้เนาะเอ่อพี่น้องเอ้ยผมว่าเบิ่งส่องๆมันก่อนหน่อยหนึ่งเนาะอืมมันก็ปิดไว้คักอยู่ดีพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ลูกชายบ่นี่
ถ้าคนแล้ว แม่น
โอ้จักปีแหละลูกชายนี่
หลายปีแล้วเจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปีเลย
แม่น
เอ้าคือยังผู้น้อยแท้
เอาน้อยแล้วขาดเลือด
โอ
ขาด้เลือดเลย
แล้วก็หาเงิน
หาเงินชื่อยาชื่อหยังบำรุงตลอด
โอ้บ่ก็ตนโตเพิ่นก็เดืองอยู่เนาะ
แม่เรื่องเรื่องดีมีเรื่องแต่หมอเพิ่นมาบ่ให้ใช้เพิ่นว่าหา
ขาดเลือดแม่นบ่ เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เพิ่นให้บำรุงเอาให้มากับตัวเพิ่นเองว่ะถ้าบำรุงแล้ว
เลยว่าให้ให้มีเลือดสร้างขึ้นมาเองเลย
แม่นถ้าว่าถ้าใส่แล้วสิได้ใส่ตลอดเพิ่นว่า
อ๋อ
หาหมอหมอเพิ่นว่านะฮะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมาบ้านน้องดาวมื้อนี้ต่างจากเมื่อวานเด้อพี่น้องเด้อฝนตกลัดทางพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะเข้ามาช่วงเป็นเวลาตอนนี้ก็อ่าห้าโมงพี่น้องเอ้ยเนาะห้าโมงสิบเอ็ดนาทีพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่ตอนค่ำๆแลงๆนะพี่น้องเด้อเนาะพอดีมาแต่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่บ้านแก้งกระเบาเนาะอ่าชัดขึ้นมาทางนี้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้ยินว่าทางน้องดาวเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเทพื้นเทหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเทกันเปื้อนเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเทกันเปื้อนฝนตกห่ำบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คักปานหยังเนาะอ๋อติโตพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสิลงไปหาเพิ่นก่อนเนาะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นอ่าน้ำไหลเซาะไปเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เทแล้วฝนตกโอ้ยฟ้าฝนก็บ่เป็นใจให้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามามาพี่น้องเอ้ยนะครับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ในรถเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าข้างนอกฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเบิ่งเฮือนชานของทางน้องดาวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาอ่ามื้อนี้ก็ไปบ้านน้องเตี้ยแหน่เนาะไปหาแม่น้องน้ำเพชรแหน่แล้วก็มานี่แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจวดทางนั้นจวดทางนี้แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กะมันอยู่บ่ใกล้กันหั้นนะพี่น้องเนาะมันระยะทางมันก็มันพี่น้องคือว่าแหละพี่น้องเนาะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลายก็มีเนาะแต่ละเส้นทางอะนะอยู่มันบ่ได้อยู่พื้นที่เดียวกันพี่น้องเนาะก็อ่าค่ำไวแน่พี่น้องเวลาก็ได้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนก็ตกลงมาแล้วเดี๋ยวทางบ่แซนเข้าไปโอ้ไปลมกับทางน้องดาวเพิ่นก่อนเนาะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยอ่าคือว่ามื้อนี้น่ะทางช่างเพิ่นมาอ่าเทกันเปื้อนว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอยากมาเบิ่งเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะนี่แหละสิ่งที่เราเตรียมก็ต้องแม่นคันห่มหรือว่าคันจ้องพี่น้องเอ้ยเนาะออกมานำเลยอ่าเพราะว่าซื้อคันจ้องเตรียมไว้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้ยออกไปก็ต้องคันจ้องนะพี่น้องเอ้ยโอ้โหตกแฮงเลยได้ฝนอันไม้เราสิเรียบร้อยอะนะพี่น้องเอ้ยออกมานอกแจ้งอยู่เนาะโอ้ยอ่าอยู่ในรถเดี๋ยวว่าแต่ค่ำได้เลยพี่น้องเอ้ยอืมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีตอนค่ำๆแลงๆอีกปานหนึ่งพี่น้องเอ้ยฝนตกน้ำโอ้ป๊าโธ่น้ำนงน้ำนองพี่น้องเอ้ยเนาะเต็มเลยพู้น้ำขาวเปิ้นเวิ้นอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำนองเนาะตกลงมาอย่างรุนแรงพี่น้องเอ้ยตกแบบว่าตกบ่แรงแต่ว่ามันตกเรื่อยๆเป็นแบบบ่ขาดสายอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆสินะจ้าจ้าลงมาแบบบ่ขาดสายนะพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เลยแบบให้น้ำไหลเซาะไหลทางมาตลอดเลยโอ้เพิ่นสิเทกันเปื้อนกำแพงซะอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าซั่นน่ะเข้าใจว่าเพิ่นสิเทกันเปื้อนเรือนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เด้เนาะเพิ่นตีแบบตีหยังเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอาโธ่เนาะอือโอ้เพิ่นเอาอันนี้งุ้มไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแสดงว่าเพิ่นเทแล้วตัวนี้เนาะอ๋อพี่น้องเอ้ยผมว่าเบิ่งส่องๆมันก่อนหน่อยหนึ่งเนาะอืมนี่ก็ปิดไว้คักอยู่ดีพี่น้องเอ้ยอา <laughs> คุมไว้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าฝนตกอะไรเงี้ยมันเปื่อยไปเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันมันแห้งแล้วก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยปูนแต่แก้วมันสิมันสิบ่งามอะนะมันแข็งมันแข็งอยู่แล้วแต่ว่ามันสิบ่งามเนาะอา <laughs> โอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย สร้างบ่เจ้า แม่นบ่สร้างที่มาเทนี่บ่
แม่
โอ้ สร้างเพิ่นก็อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เฮ็ดกับไผน่ะเฮ็ดกับ เมียบ่
แม่
โอ้เฮ็ดกับเมีย
แม่
<laughs> โอ้
มันจะทำให้
โดยโดยสบายดีเด้อน้องดาวเด้อ
เฮ็ด
โดย โอ้ฝนก็ตกเนาะ
แม่นฝนตกเฮ็ดยาก
พา พากันสิเมื่อแล้วบ่นี่หรือว่าจั่งใดเนี่ย
เออว่าเกียมสิเมื่อแหละ
บ่เตรียมสิเมื่อแหละ
แม่นแหละ
<laughs>
เล่มุงไว้กันเพิ่นหากแล้ว
เอ อเทแล้วฝนตกฝนตกใช่บ่นี่เนาะ
แม่น
เออมาเฮ็ดจักโมงนี่อ้าย
มาเก้าโมง
มา มาเฮ็ดแต่เก้าโมงพู้ เอ
มีฝนตก
อ ชื่อว่าจั่งใดก็อ้ายน่ะ
พุด
ฮะไอ้พุทธ
แม่น
โอ้ ได้ยินแต่ทางแม่เพิ่นเว้าไปหน่อยเนาะ <laughs> ไอ้พุทธไอ้พุทธว่าซั่นนะ มาก็พอดีแล้วเนาะมาทันช่างมันพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เอ
เพิ่นว่ามาให้มาเฮ็ดช่วยน้องดาวแน่ว่ะ
อ อ๋อ
ก็เลยมาแต่พอดี
โดยกำลังเริ่มเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
แม่น
เออตอนเช้าว่าซั่นก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยอ่าไป โอ้เวียกทางบ้านเพิ่นซิมมานะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้เข้ามาตอนเช้า อ่าเท เทแล้วบ่เลยนี่บ่
แม่น
เทกันเปื้อนน่ะทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยแม่นบ่
ข้างหน้าข้างหลัง
โอ้มือนี่เทเทเบื้อง เบื้องทางนี้เนาะ
แม่น แม่น
อ๋อ โดยโดย
คันบ่พาเพิ่นก็ ก็สิได้เทอีกตื่มอีกอยู่
อืมพาไปนั่งอยู่ห่างก่อนก็ได้ปะเนาะ <laughs> นั่งเอาลมณ์กันก่อนคราวหนึงเนาะจักหน่อยจากเมื่อ
ไปตกเนาะ
พาเพิ่นเด้อ
<laughs> โอ้ลูกชายบ่นี่
ถ้าคนแล้วนี่ แม่น
โอ้จักปีแหละลูกชายนี่
หลายปีแล้วเจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปีเลย
แม่น
อ้าวคือยังผู้น้อยแท้
อาน้อยแล้วขาดเลือด
ขาดเลือด
โอ
ขาด้เลือดเลย
แล้วก็หาเงินซื้อ
หาเงินชื่อยาชื่อหยังบำรุงตลอด
ซื้อยาซื้อหยัง
โอ้ บ่ก็ตนโตเพิ่นก็เดืองอยู่เนาะ
แม่นเรื่องนะเรื่องดีมันเรื่อง
ขาดเลือดแม่นบ่
แต่หมอเพิ่นว่าบ่ให้ใช้เพิ่นว่าหา
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เพิ่นให้บำรุงเอาให้มากับตัวเพิ่นเองว่ะถ้าบำรุงเลย
แบบว่าให้ให้มีเลือดสร้างขึ้นมาเองเลย
แม่นถ้าว่าถ้าใส่แล้วสิได้ใช้ตลอดเพิ่นว่า
อ๋อ
หาหมอหมอเพิ่นว่าในหัน
เพิ่นเป็นแต่น้อยเพิ่นบ่นี่น่ะแต่แต่กำเนิดเพิ่นบ่
เป็นได้สองสามปีก็ได้ แต่แต่กำเนิดก็บ่ได้เป็น
อ๋อ แต่เก้าปีแหละเนาะ แต่ว่าเพิ่นเอาแล้วก็ขาดสารอาหาร ต้องบำรุง
บำรุงนะ
อ่า แล้วก็ต้องต้องบำรุงแล้วก็ต้อง อ่า <laughs> กินอาหารให้ครบแล้วอะไรกันเนาะ
มันบ่มีนี่แหละบ้าน
กินอาหารครบหมู่
เออ
เฮา
อ่ะคือว่าแล้วครบหมู่
บ้าน
<laughs>
มันบ่มีเงินนี่แหละ
เฮาเนาะมันบ่มีเงินซื้อให้กินนี่แห้ละ
โอ ยเนาะอยู่ไสเฮือนอ้ายอยู่ไสน่ะ
โน่นอยู่ทาง
ไกลบ่
ก็บ่ไกล
บ่ไกล งาบ่อนห่างบ่อน
เส้นทางนี่
เออกำลังว่าสิพากันเมื่อฝนตกละทางบัดนี้
แม่
<laughs> โอ้ยเนาะ เออ ไม่แต่เช้าพู้นเนาะไล่ไล่ทางแถวแถวหนึงมันบ่ายบ่น่ะ
แม่
อืม ไล่แถวหนึงมื้อนี้เนาะ อ่ามีไผแหน่เข้ามาน้องดาวมื้อนี้ มีไผแหน่เข้ามามื้อนี้
ว่า ว่าว่า
เขาเขาก็บ่ฮู้จักคือกันแหละ
บ่มีไผแหน่เข้ามามื้อนี้วะ
มีผู้หนึง
ฮะ มีมีผู้หนึง ไผล่ะบัดนี้ บ่จักชื่อเพิ่นซ้ำ อ๋อนึกว่าบ่จักชื่อเพิ่น <laughs> โอ้นึกว่าบ่จักชื่อเพิ่นนะเนาะ
เออก็ บ่ฮู้
อืมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาเวลาก็ห้าโมงปลายปกติก็คันคือว่ามันบ่มืดฝนมันก็บ่ค่ำดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ทำปานใดเนาะ
เอออันนี้มันเบิดมืดมันเบิดมืดไปนำกันเลยเออใต้ไฟอันนี้น้องลาว
ไปแม่ไปแม่
<laughs> เอ
โอ้
อ
ย
เพิ่มความสว่างอีกหน่อยหนึงเนาะ
มันมันสว่างมันแน่อ่า
เออ
มีไผแล้วบ่ได้โอ้ยตาย
<laughs>
บ่ตายแล้วเนาะน่ะมัน
ได้แล้ว
เออ
สิเปลืองไฟ
ทางมันหุ่นมันยังแล้ว
โอ
แต่มันก็บ่ได้ค่ำมือเหมือนค่ะบ่ฝนบ่ตก
้ โอ้โดยโดยโดยพอดีว่าทาง อ่าทางแม่เนาะพี่น้องเนาะทางแม่จันเพิ่นให้สร้างมาเทกันเปื้อนให้เนาะ
เออ
อ่าน้องลาวก็เป็นผู้อบรมครับเป็นเป็นหยังแบบว่าในนามแบบใดนี่น่ะ ในนามแบบเป็นลูกหลานบ่หรือว่าใด
ลูกลานอย่างไร
อ๋อ
เป็น
มาซอยเพิ่นเนาะ โดยคือน้องลาวเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เออให้เฮ็ดให้ก่อเฮือนครัวนอกเลยเนาะ <laughs> ลุกบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องลาวนี่พี่น้องเอ้ย <laughs>
เป็นไข่เป็นอย่างเนาะเราก็ดูจะเฮ็ดจะได้นี่แหละเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็งานนี่มันก็หนักแน่เนาะ
อ๋อ แม่แล้วกับปูนกับหยังเนาะ
ปูนนั่นปูนนี่ก็
อืมเนาะปูนเนาะปูนมันก็หนักแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดดขึ้นโดดลงแล้วเนาะเฮ็ดผู้เดียว
ว่าแล้ว เออใครแน่ล่ะบ่บัดนี้ ใครแน่แล้วเนาะ เออเออโดยซื้อซื้อยาแน่มากินเนาะ อ๋อทางน้องเพิ่นนี่ก็ มีลูกจักคนก็เอ้ย
สี่
จักอายุจักจักปีก่อนนี่
สามสิบสี่
สามสิบปีสามสิบเนาะ
แม่
อ๋อ ลูกลูกจักคนก็ ผู้เดียวผู้เดียวเลยแม่นบ่
สาม
สามคน
แม่
มีลูกสามคน
แม่
เอ่อผู้นี้ผู้ที่เท่าไรนี่
สาม
ผู้ที่สามเลยผู้ละ อ๋อ
แม่
โอ้เพิ่นเป็นแบบน้องอิหยังนะเออคุ้นๆพี่น้องเอ้ยเนาะเออคือว่าลงมาแง้วก็มีผู้หนึ่งที่ว่าแสเคยเห็นเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นก็ขาดเลือดนี่แหละแต่ว่าหมอบ่ใส่เลือดให้ติ
บ่ใช่เพิ่นว่าเพราะว่ายังน้อยเพิ่นว่า
เออเพิ่นยังน้อยถูกบ่แต่อยากให้เพิ่นแบบว่าร่างกายเพิ่นสร้างมีเลือดขึ้นมาเองเลย
แม่ แม่อยากให้เฮาบำรุงให้พ่อแม่บำรุงเอา
มีแต่เราบำรุง บำรุงกินยาก็ได้บ่
กินผลไม้กินยากิน
กินยากินยาบำรุงยาวิตามินสินะ
แม่
อืมแต่ว่าอีกสองคนน่ะก็มันบ่ได้เป็นหยังนะวะ
บ่ได้เป็นหยังกันปกติเพิ่น
ปกติเนาะ เอ่อโรคอิหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะทาลัสซีเมียบ่อิหยังว่าซั่นว่าซั่นก็เว้าบ่เป็น
เออประมาณนั้นแหละหมอเพิ่นว่านะ
ฮะประมาณนั้นบ่
ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นสิเริ่มเพิ่นน่ะสิสิเริ่มเป็นมาตั้งแต่นั้นพู้นแหละตั้งแต่เริ่มเราเราถือพาพู้นแบบว่า
อืมแต่จะบ่ขึ้นนะเนาะ
ถ้าคือเราไปกวดนี่เออแบบว่าแบบว่าเรามันอิหยังอะบ่แข็งแรงซี้หั้นนะทาลัสซีเมียอิหยังแหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเว้าซั่น <laughs> เว้าก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใด <laughs> เออ
นั่นแหละว่าบ่เป็นนั่นแหละหมอก็ว่าประมาณนั้นแหละ
<laughs> เออ
มันเป็นหมอเนาะ
เออ
ไปหาหมอหมอเพิ่นว่าบ่ให้
เออ
ไม่เดาเอามันแล้ว
ใช้หมอเพิ่นว่า ให้บำรุงเอาซื้อยาให้กินแล้วก็ซื้อกินอาหารให้ครบคือมันว่าอันนั้นมันบ่มีเงิน
บำรุงไปเรื่อยๆเนาะ อืม อืมพากันเฮ็ดเวียกหยังจ้ะซุมื้อนี้น่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แล้ว
อ่า
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
อืมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่นแล้วก็มีผู้จ้างผู้หยังก็ไปแบบนี้ล่ะ
อ่า ช่วงนี้ อ๋อช่วงนี้ก็แม่นเราบ่มีเวียกว่าแล้วก็เนาะ
แม่น
บ่บ่มีเวียกก็เลยอ่าหางานเสริมว่าซั่นซะ
แม่
<laughs> ทำไร่ทำนาก็แล้วแหละเนาะ
แม่
เออยังเกี่ยวแล้วบัดนี้
ยังเกี่ยวบัด
ได้จักได้จักสอบแต่ละปี
ได้ชาชาชิดนี่แหละไม่ได้หลายดอก
อ่าสามสิบสอบเนาะ
แม่
อ่าบ่อยากคุ้มปานใดเด้เนาะถ้าว่าเราขายให้อย่างนี้นะ
บ่คุ้มแล้วข้าวก็มืดข้าวก็มืดกินดีกว่า
<laughs> เออโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาสู้ไปเลยเนาะ
อืม
ค่อยเฮ็ดค่อยหาไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ได้มาเฮ็ดเวียกอยู่เรือนน้องดาวพี่น้องเอ้ยเทพื้นเอ้ยเทเทกันเปื้อนตอนแรกน่ะว่าแสนเข้าใจว่าสิมาเทกันกันเปื้อนเรือนพี่ได้ตอนแรกนะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเข้าใจผิดเนาะตั้งแต่มื้อมามื้อนั้นพู้ที่แท้มันพู้เทกันเปื้อนนั่นกำแพงพู้ <laughs>
เฮ็ดกันเปลี่ยนเพิ่นว่า
เออยังปูนยังบ่จักสอบเนาะ
รถหาบ่
หาโซ่
หาสอบอืม
หาเพิ่นหาสอบบ่
แม่น
พอบ่ปูน
น่าจะพอ
ก็สิบ่พอดอกเนาะคำแม่ยังอยู่สอง
ยังว่านี่แหละบ่พอ
มันบ่พอลำเด็กลำสอบลำใดว่าซั่นสิแก้มาให้ก็ได้
บ่พอ
ยังบ่พอ
อ่า เทเบิ่งก่อนเนาะ
บ่พอ
ยังบ่พอ
เออเออเด้ปูนยังยังสอบสองสี่ยังเหลือเจ็ดสอบเนาะอืมเพราะว่าข้างนั้นอีกเด้แล้วก็ข้างเบิ่งนี้อีกบัดนี้เนาะ
เจ็ด ข้างนี้พัดกว้างกว่าข้างนี้ได้
อืมเราบ่ได้ใส่เหล็กใส่หยังบ่ทางทางนั้นน่ะ
บ่ได้พอ
ทางทางเบื้องนั้นน่ะนะ
บ่บ่มีเลย
บ่มีเหล็กบ่มันสิบ่นั่นบ่เนาะมันสิบ่โยดบ่
บ่ดี
เออ
เป็นหยัง เดี๋ยวนี้แหละแบบนี้แบบนี้แหละ
แต่ว่าบ่คันเรามีเหล็กเส้นเหล็กหยังเล็กน้อยๆก็พอเอาไปใส่เพราะว่าเจาะใส่เพราะว่ามันดึงกันไว้สินะ <laughs>
มันบ่เกี่ยวกันนะ
เรือบ่น้องดาวเหล็กเฮาน่ะเหล็กที่นั่นน่ะ
เล็กเรา
มีบ่ ยังบ่
คำนี้เรียกกับใส่ก็ได้คือกัน
บ่ใส่ใส่ตาม
ในวาง
อ่า
จะให้
นี่เป็น
เป็นว่าง
คนนะ
เฮ็ด
เป็นว่างไปนะ
เฮ็ดกระหน่ำเนาะ
เออใส่
มันเกาะกันเนาะนี่
บ่คัน เออมันเป็นตารางกันน่ะให้เฮาบ่ใส่เหล็กตารางก็ได้แต่ใส่เหล็กเส้นเหล็กหยังซี้นะ
เส้นมาก็ได้
เหล็กเส้นไปแนบๆใส่ตาม
มันมัดใส่ก็ได้คือกัน
ตาม เออเพราะว่ามันดึงกันไว้แน่สินะ
ได้คือกันนี่
อ่า เอออย่าว่ามันอย่าว่ามันไหลลง
มาคอยเนาะ ว่ามาคอยทำ
อืม
มาอยู่มาคอย
เสริมเหล็กใส่นำแหย่ๆเข้าไปหม้องอันกับคันหัวแหละ
เออ มีรถ
<laughs> หรือว่าหรือว่าสร้างว่าจั่งใดซะใส่บ่หรือว่าบ่ใส่
ได้ก็ได้
ตาม
อิงตามบ่
ตามใจ ตามใจเจ้าของ
ตามผู้อัน
<laughs>
สั่ง ผู้ชอบผู้สั่งว่าใช้ก็ใช้
เออ เออ
ตามแล้วเนาะงบนี่แหละ
โดยทางแม่เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นให้เท่าใดอัน
ยังบ่ฮู้อ่ะ
คือว่า ยังบ่ทันรู้บ่
เพิ่นถามอยู่ว่า
จะเอาน้ำเท่าไรผมว่า
อยาก จะเอาน้ำเท่าไร
วันนี้เพิ่นบ่กล้าเว้าเนาะ
โอ้
เอาเพิ่นแล้วเนาะ
เว้าแล้วแหละเห็นเนาะเป็นช่างเว้ารถใด
บ่แล้วจ้า
<laughs> เออเป็นช่างต้องเออเว้า
เพิ่นให้เท่าไรก็เอา
ให้ได้เอา
เพิ่นให้เท่าไรเอาแล้วแต่เพิ่นคิดเห็นนะเว้านำบ่นั้นได้เพิ่นเว้ามา
เอ อยันว่าเนาะ
ที่เห็น
เพิ่นถาม
เออ
เป็นการช่วย
ว่าสิเอานำเท่าใดโหบ่จักแล้วว่าแล้วแต่เพิ่นสิให้
เออบ่ได้ว่าจั่งใด
ช่วย
บ่ได้ว่าจังไดแล้วต่างช่วยกันน่ะ
เนาะ เออ
เพิ่นก็บ่จักในอยู่แล้วเนาะเพิ่นว่า เฮาก็บ่มีคือกันช่วยไปซั่นแหละ
<laughs> บ่กล้าเว้าว่าซั่นเนาะ
บ่กล้าเว้าแล้ว
<laughs> สิเว้าสิเว้าหลายว่ายันหลายโพดเนาะเออสิเว้าสิเว้าน้อยว่ายันน้อยโพดเนาะ
แม่น น้อยว่าว่าน้อยโพดแล้ว
อืม
เออตามใจเพิ่นสิให้ว่านี่
แต่ใจเพิ่นตามเพิ่นให้
จิตใจให้ทำไร้ก็เอาไป
<laughs> โอ ยเนาะพี่น้องเอ้ยยิงตามเนาะ
ก็บ่มีเนาะ
เอออันนี้จะมันคนอยากช่วยกันแท้จริงพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิงตามเพิ่นสิให้อีหลีเนาะ
นั่น
เออ
บ่มีนั่นแหละทำได้ช่วย อันนี้แหละช่วย
ช่วย อืม ช่วยเหือช่วยแรงนี่แหละเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอีกมื้ออื่นนะเนาะมื้ออื่นก็มาบ่
มาแล้วฝนบ่ตก
เบิ่งเบิ่งผลนี่แหละเนาะ
ถ้า
อ่า
พอคน
ฝนตก
ผลลิ้น
นี้แหละ
เฮ็ดบ่ได้แล้วก็
ที่ก็แม่นโจ๊ะซะก่อนอีกแหล้ว
ได้หยุดแล้วได้โจะก่อนแล้ว
ฝนตกก็มาบ่ได้คือเก่า
<laughs>
มา คือมื้อนี้แหละมา
เออ
วันนี้หามุงไปย่างไว้
แต่เช้าพุ่น มาแต่เช้าพุ่น
ย่านฝนตกอะ
ฝนตกก็หยุดก่อน
<laughs>
นี่เฮ็ดวางแดงนี่ก็อันนี้ก็ได้ตกไว้เด้
เออแต่ว่าหากเทเรียบร้อยไปแล้วเนาะ
เทแล้ว
มีแต่มุงไว้ซื่อๆบัดนี้น่ะ
มันไว้
เออของแนวย้านคันว่าตกมันก็บ่เปื่อยดอกมันก็สิมันก็สิเถิกแน่เนาะ
โอ้
ทางหน้ามันน่ะนะ
มันเปื่อยดอก
มันก็บ่
เออ
บ่งามปานใดแล้วเนาะถึกคนถึกหยัง
<laughs> มันก็สิเถิก
ลองเบิ่งมื้อพุ่นแหละลองลุ้นเบิ่งมื้อ
เออ
มันสิเป็นจังไดก็ได้
ถ้าเปิด
เออถ้าถ้าเปิดเบิ่งมือเนาะ
ถ้าเปิดเบิ่งเนาะ
เออ
ถ้ารุ่นมื่นบ่
<laughs> เออ
งามขี้ไล่ก็ได้
งานนึกได้ครับ
<laughs> อืม
ยังบ่ฮู้ตอนนี้ ลืมว่าน่าจะรู้จัก
สิเป็นจั่งใดเนาะฟังเบิ่งก่อนมื้อเช้าครับว่านั่นก็ อ่าเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะว่าสิไปทางใดก่อนเดี๋ยวจั่งเทื่อก็สิมาเยี่ยมมาจอบเบิ่งอีกเนาะ อ่า แต่ว่าปูนเพิ่นบ่พอนะ แต่ทรายเราก็ไคดอกเราก่อใช้ใช้ก่อใช้กะละมังนำบ่จั่งเทหรือว่าก่อยเทเลยบ่
ก็อยู่กับ
ก่อยก่อยนอกก่อยอยู่นอกก่อนบ่
บ่อยู่ในเลยนะ
เออก่อยก่อยอยู่หั้นเลยแม่นบ่
แม่
โอ้ โดยโดยก่อได้ก็แม่นเทใส่เลยเนาะ
อืม
ก่อใส่อยู่หั้นเลย
ก็คือ
เออไคดอกน้ำก็เป็นได้เนาะน้ำน้องหลาเวลาเปิดน่ะ
น้ำว่าบ่สะดวกปานใดแหละ
น้ำบ่สะดวก
ขาดแม่นบ่
ได้ช่องทางนี่สิ
ขาด ยังทำก็ยังบ่เจ็บซ้ำ
อืม
เนี่ย
เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
หาคือกันนั่นสี่สิบเมตรยังบ่มีน้ำค้าคือกันนะ
ยากบ่แต่เก่าอยู่แถวบ้านนี่ยากบ่
มันก็บ่ได้ยากได
บ่ยากได้แถวทางพุ่น
พอได้เลย
มันยากแต่มองนี่บางคน
บ่ มันเป็นนำหยังเขตนี่นะมันมันมันสูงบ่
มาชูงโพดบ่วะ
จังว่านะชื่อก็มันมีน้ำมีในหอบ
บ่ อยู่อยู่แถวนี้เด้ซะแถวนี้แถวตัวหน้า
ก็ก็ยังพอใช้ได้อยู่
แถวห่างกับแถวเฮือนถ้าค่อยก็สบายอยู่ล่ะมีอยู่ได้น้ำเนาะมี
บ่
พอใช้ได้อยู่
แต่สามสิบเมตรหนึง
อันนี้ก็บ่ได้เขาก็เขาช่างแน่แล้วสี่สิบเมตร
เพิ่นเอาลงจนสุดแล้วได้มื้อนั้นน่ะเพิ่นว่าสุดแล้วได้เพิ่นว่า
ยานเพิ่นยานบิ
เจาะสองมื้อผู้ใดนี่น่ะ
แม่นแหละได้ยินอยู่
<laughs> จักส่ำใดสองมื้อผู้เพิ่นเจาะน่ะ
ได้ยินเสียงรถที่จอย
บ่ถือบ่อนน้ำบ่เนาะ
โอ้ จักสิว่าจั่งใดบ่แซ่นกับพี่น้องเนาะ อืม
ปกติมันก็สี่สิบเมตรมันก็พอใช้ได้อยู่เนาะ
โอ้เนาะ สะดวกแล้วแต่เก่า
สะดวกเลย อันนี้สี่สิบเมตรได้ช่องทาง
บ่ได้หาช่องทาง <laughs> ทางละเช้าเมตรก็บ่ได้
<laughs> โอ้ยเนาะ
มันก็พอลึกแล้วเนาะ
เออ โพดเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดเราสิแก้ไขจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้องเนาะ
ยาดอกนางดาวก็ผู้เดียวหนึง
มันก็
ได้น้ำผู้
ผู้ละทางเนาะ
เปิด
เดียวเนาะ
ว่า
ช่องทาง
อาบช่องทางก็พอแล้วผู้เดียว ใช้หลายทางก็ดอก
<laughs> เออบ่บ่ได้อาบหลายเลยเนาะ
เออผู้เดียวหนึงเนาะ
เออ
มือละทางก็พอแล้ว
มือละทางก็เพราะว่าข้าวปะโทละ
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาก็ดีใจพี่น้องเนาะที่ว่ามามื้อนี้ก็เห็นทั้งสร้างทั้งหยังเพิ่นอยู่นำแหน่แต่กี้ว่าสิมาบ่ทันพุ่นเดะนี่
ถึงบุคคลพ้นก็ถือว่าแหละ
<laughs> เออ
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
อันนี้โจ้โจ้ผลซะก่อนได้นี่เนาะ
โจคนจะได้เนี่ยค่ะ
เด็กก่อน
<laughs>
จนเช้าไว้ถึงเมื่อ
โดยโดยเอาพอดีแหละพี่น้องเนาะทางบ่แซนก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็จั่งสิมาเยี่ยมใหม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้หวนเอ่อกลับคืนนี่ได้บาดนี้ได้เนาะเออเบิ่งก่อน อ่า
มันเป็น เงินบ่
อืม พี่น้องเนาะ บ่บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเลยได้มื้อนี้เนาะ <laughs> บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่ฮู้เนาะ
เออ มีแต่เอาเงินให้เอาเนาะ
เอามา
อาม
เอาแม่น่ะ
แม่
จะได้กินเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจเพิ่นแม่
จะได้กินบัดเมื่อเด้อ
เดี๋ยวบ้านกันนะลูกขอบใจเด้อ
เอ อ อาน้องดาวเนาะ โดยโดย <laughs> บ่ได้ซื้อกัน
ไม่ได้ชื่อ
อ่าสิน้ำสิไหนกินบ่าวเองก็บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนจักจักสิซื้อหยังมาเออ
ไม่ ไปบ่ว่าดอก
ทำแล้วเนาะ
<laughs> เอาเงินไปซื้อกินเองโลดเนาะ
ดี การ
เลย ไหนๆตั้งตั้งกลับมาเบิ่งกัน เทกันเปื้อนนี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นว่า อ่าเพิ่นสิมาเทมื้อนี้อะนะก็เลยมาเข้ามาเบิ่งมาก็มาถึกช่วงฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยบ่ได้เห็นซ้ำเนาะ
มื่นมาใหม่ค่ะฝนบ่ตกเห็นอยู่ดอก
<laughs> โดย
มาเบิ่งหยังเงียนแล้วมันฝนตกบ่กล้าพูดแล้ว
<laughs> เออ ขอบใจขอบใจหลายๆได้เด้อเนาะที่มาซอยทั้งน้องดาวเด้อ อ่าจังว่าอันคือว่าเทเทแล้วนี่แหละครับเฮ็ดได้บ่นี่น่ะ ตามเพิ่นบอกบ่
ถ้าเพิ่น ยกเพิ่นมาก็น่าจะเฮ็ดได้อยู่
เฮ็ดเฮ็ดได้เนาะอ่า
ได้อยู่
พี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วเก่าก็ไปนำทีมงานสังเกต
แม่นบ่
แม่น
โอ้
บ่ได้ไป
อ๋อแต่ก่อนนี่ไปเฮ็ดเวียกนำสระแก้วแม่นบ่
แม่น
อืมจังพอจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพราะว่าแหละมัน ถ้าน้องลาวเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ล่ะบาดนี้เนาะคันสิให้เฮ็ดอีกจักหน่อย อ่าย้านเพิ่น เมื่อยอีกหั้นนะ
เป็นไข่เป็นยังแล้วเนาะ
เออ
เฮ็ดคนเดียว
<laughs>
แล้วทำว่าให้ไปซอยแน่ว่ะอ้าว
เออ
ไปซอยแน่ว่ะไปยังซอยได้ว่ะ
<laughs> ขอบใจขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยทาง เอฟ ซี เพิ่นให้อยากเห็นเฮือนน้องดาวเด้เอาอยู่นี่เนาะ อ่าโอ้ยคือนานแล้วแท้ว่าแสนว่าซั่นเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่า
ผมผู้เดียวเห็นเนาะมันบ่แล้วแล้ว
<laughs> ก็ได้เฮาบ่ได้เฮ็ดซุมื้อเนาะคันเฮาเฮ็ดซุมื้อเราอยู่เนาะสิบ่แล้วเนาะ
โอ้แล้วได้
เออ บ่ไหวก็บ่ไหวก็ห่วยมันก็สิ เปลี่ยนอันนี้ก็
เออ
ทางน้องลาเฮ็ดสองมื้อยังบ่จักนี่สองมื้อบ่คือสามเนาะสองบ่สาม
ก็นะก็เมื่อเดียว
สองมื้อเนาะ
โดยมันค่ากันเทคาน
อันแต่ว่าก็ละมื้อเดียวเนาะแต่ว่าเฮาเทคานนี่
เพิ่นสิแกะเนาะ
ก็มื้อหนึงอีกนะ
โดย
อ่ามื้อที่สามมาว่าสิตั้งกำลังตั้งวงกบ <laughs> เมื่อยก่อนว่าซั่น <laughs> เจ็บท้องมามื้อนั้นน่ะ
มันจะท่องเลย
เออเจ็บท้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อ <laughs> เออเนาะ ไปเด้อบัดนี้เด้อทางบ่แสนสิกลับป้าเลยบัดนี้เด้อ
เลย
โอเคขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะที่มาช่วยเนาะ พุ่นแหละมื้ออื่นจังว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ยทางน้องดาวก็ เด้อเนาะแข็งแรงไวๆเด้อ
ได้เนาะ
<laughs> โดย
ได้ได้มีเจอกัน
เออพอได้มาเฮ็ดช่วยสร้างนี่ได้เนาะ
บ่เฮ็ดก็ยืนเบิ่งก็จ้านะ
โอ้ บ่ได้แล้วเนาะ
<laughs> โอ้เนาะไปยืนเบิ่งใกล้หลายบ่คุ้มเพิ่นบ่แฮงเด้เนาะ
บ่แล้ว
มายืนก็ มายืนใกล้บ่ได้เฮ็ดในกันเด้อ
เพราะว่ายืนเบิ่งก็พอใจนะตอนนั้นเจ้าของเพิ่นเบิ่งนะ
<laughs> เอ อ สิได้งามก็บวกกันเนาะ
แม่นแล้วอย่าโอ้ยเฮ็ดไปได้ได้บ่มักไปแนนะเราได้ตีนนะมาเบิ่งมันกันเราก็ได้ได้
<laughs> เออเนาะ <laughs> อ่ากลับมาได้อหำเด้อบัดนี้เด้อ
โดยน่ะ
เอา
ขอบใจนั่นล่ะ
แข็งแรงไวๆเด้อเจ้าก็เด้อ
โดยละนั่น
ให้ไวๆเด้อเป็นบ่าวไวๆหาเงินช่วยแม่เด้อ
เบิ่งนะ โดย
<laughs> โอ้ยเนาะบ่ได้เข้า
โรงเรียนแล้วได้ใช่
เออ
บ่ได้ไปแม่ไปไปฝนตก
บ่ไป อืมโดยโดย
หากอยู่ปหนึ่งคนก็ได้
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้กลับป้าได้ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออเดี๋ยวมีไฟฟุ้งไฟฟ้าก็มันก็หุ่งก็เฮืองพี่น้องเอ้ย เนาะคันตอนบ่มีนี่ก็มืดเจอคือได้นี่เนาะ
มีไผ
<laughs> โดย
มีไผเรื่องแล้ว
อืม ไปพี่น้องเอ้ยเนาะกลับก่อนบาดนี้ อ่าทางสร้างเพิ่นก็ โอ้ยคนเช่าบ่ได้เนาะ
เออผมเอาไปแล้ว
บ่ได้ไกลเนาะเงินจากอ่ะบ่ได้ไกลบ่ได้เห็น
<laughs> เอ อบ่ได้ไกลบ่ เออ
เดินทางบ่ได้ไกล
พี่น้องเอ้ยไปเสียเดี๋ยวบ่แสนกลับก่อนเนาะ บ่ได้มีเสื้อยางบ่ เสื้อยางก็บ่ได้มี
บ่มีเลยนะ
เอ อ <laughs> รอรอมันก่อนเนาะ โดย <laughs> อาบน้ำเลยโดยเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละอันที่ว่าสร้างเพิ่นมาเทมื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ย เนาะเทแล้วแล้วฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ยเนาะเอาผ้ายางมาตุ้มไว้เพราะว่าบ่ให้เพิ่นตัดของบ่แซนระบาดเด้ <laughs> น้ำถึกพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เด้อเนาะทางแม่จันที่ว่าได้ชดช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิเฮ็ดกำแพงหรือว่าเทกันเปื้อนให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ตรงข้างๆนี่นำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิเทเทไปตามระบบมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อโหน้ำก็ต้องไหลพู้นพี่น้องเอ้ยไปได้เนาะ <laughs> เนาะลำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วขอตัวลากลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสำบายดีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะขอให้อ่าบุญค้ำนำสู่ อ่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเด้อขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อ่ายิ่งๆขึ้นไปเด้อเนาะ